สวัสดีค่ะ ซื้อแก้วมังกรสามรสมากิน นี่เป็นแก้วมังกรสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เปลือกเขาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นแก้วมังกรเนื้อสีบานเย็น ส่วนเปลือกเขา นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ มันจะต่างกันตรงเส้นสีเขียวๆเนี่ยค่ะ มันจะต่างกันกับ เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นสีเขียวๆ ที่เป็นกาบเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีธรรมดา สามอย่างเนี้ยรสต่างกันมากนะคะ อันนี้เป็นเปลือกของแบบธรรมดา มันต่างกันมากเลย นี่รสหวานเจี๊ยบเลยหวานมาก ให้สังเกตเมล็ด แก้วมังกรสีเหลืองค่ะ เมล็ดจะใหญ่ น่าจะใหญ่กว่างาดำ เวลากินเนี่ย เคี้ยวเนี่ยจะกรุบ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  เคี้ยวตรงเม็ดไงคะ ตรงเมล็ดเนี่ยค่ะ มันจะกรุบกรุบกรุบ แล้วเคี้ยวง่าย เคี้ยวง่ายกว่าเม็ดแมงลักนะคะ ส่วนอันนี้จะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน นี่เขาจะหวานอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นหวานที่หวานเย็นนะคะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ แต่เนี่ยราคาแพง เมื่อปีที่แล้วแบบนี้จะราคาแพงกว่าสีเหลือง เมื่อตอนที่เห็นสีเหลืองออกมาใหม่ๆคือปีก่อนค่ะ แพงมากเลยอะ ซื้อมาสองลูกอะ 7 เหรียญแล้วนะคะ ลูกเล็กๆ เห็นไหมคะ เทียบน้ำหนัก อันเนี้ยเนื้อเขาจะมีน้อยกว่าแบบนี้นะคะ ส่วนที่ซื้อมาครั้งเนี้ย ลูกเนี้ยเขาขายพาวละ 9 เหรียญกว่า ลูกนี้ซื้อมาเกือบ 15 เหรียญ ประมาณ 14 เหรียญ 70 75 เนี่ยค่ะ ลูกเนี้ยแพงมากๆเลย ที่ซื้อไม่ใช่ว่าอยากจะกินนะคะ ซื้อมาทำคลิป ส่วนอันนี้ลูกนี้ค่ะ ลูกหนึ่ง 3 เหรียญกว่า ลูกเล็กๆ ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กๆค่ะ ส่วนอันนี้น้ำหนักมันจะมากกว่าลูกนี้ ก็เลยแพงหน่อยนึงค่ะ เกือบ 5 เหรียญ รสชาติเปรี้ยวอย่างเดียวแบบนี้ไม่อร่อย เปรี้ยวจังเลยฮะ ไม่อร่อย แต่อันนี้เปรี้ยวอมหวาน ถ้าใครที่ไม่ชอบรสหวานจัดค่ะ เขาก็จะซื้อแบบนี้ แต่แบบนี้มันหวานเย็นชื่นใจ ลองซื้อมาชิมนะคะ เคยเห็นคนไทยนี่แหละค่ะ ที่อยู่เมืองนอกเนี่ย เขาปลูกแบบนี้ เขาเอาเมล็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาเอาไม้จิ้มฟัน เขี่ยๆเอาเมล็ดเนี้ยไปเพาะ งอกมาหมดเลย งอกหมดทุกต้นเลยเยอะด้วย แต่ลองแล้วไม่งอก อันนี้ก็ลอง แล้วก็ลองแบบนี้ด้วยไม่งอก แต่ที่งอกนั้นคือ กระบองเพชร กระบองเพชรที่ซื้อมากินจะเป็นสีแบบนี้ แต่เม็ดกระบองเพชรค่ะพอๆกับเม็ดมะละกอเลยอะ เม็ดแข็งไม่กล้าที่จะกลืนเม็ดของกระบองเพชรค่ะสีแบบนี้เลย แล้วเนื้อในของเปลือกของเม็ดกระบองของกระบองเพชรที่กินได้ก็เป็นสีบานเย็นแบบนี้ค่ะเวลาทำน้ำกระบองเพชรปั่นโอ้ยออกมาเป็นสีบานเย็นแบบเมื่อกี้เนี้ย ลองซื้อมาทานนะคะแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่รู้ว่าที่บ้านเราจะขายกิโลละเท่าไหร่ ที่นี่เขาขายเป็นพาวจำไม่ได้แล้วอันแบบเนี้ยค่ะ น่าจะพาวละ3 เหรียญกว่าฮะเกือบ4 เหรียญ2 พาวกว่าก็คือ1 กิโล ส่วนเนี้ยขายแพงค่ะ อันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่แต่มันไม่อร่อย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีๆนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่าลืมออกกำลังกายอย่าลืมบริหารปอดนะคะ บริหารปอดง่ายๆคือ เวลาที่เราเดินไปในที่ที่ว่าอากาศ ปลอดโปร่งนะคะให้ยกแขนขึ้น สูงกว่าไหล่หน่อยนึงอาจจะยกสูงขึ้นมา คงนึกออกนะคะสูงขนานกับใบหูเลยแล้วก็สูดหายใจกลั้นหายใจลึกๆนับ1 ถึง 5แล้วก็หายใจออกทำแบบนี้อยู่สักประมาณ5 นาทีก็ยังดี มันจะทำให้เนื้อที่ปอดมีเนื้อที่ปอดเยอะ ปอดก็จะแข็งแรงนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ